ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตกาลนี้เถิด สาธุ เมื่อวานก็หยุดนะหนึ่งวัน เพื่อเป็นการ หยุดพระ <laughs> ถ่ายทำพระนะ ไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตคนเรา มาทุกวันนี้นะ นี่แหละก็เก็บไว้สะสมไว้ พระมั่งให้ลูกให้หลาน ใครมีลูกมีหลานน่าเก็บแต่ไม่มีลูกมีหลานก็วางไป หลายแบบหลายองค์หลายทรงหลายพิมพ์นะ ของพรสงฆ์เนี่ย จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่ พอได้อยู่ <laughs> นะ นะครับ อากาศอากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะระวังนะ โรคภัยไข้เจ็บ จะแวะเวียนมาหาได้นะ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวัง สิ่งที่ไม่น่าจะให้มาเกิด อายุมากแล้วนะจะหลบอะไรก็ไม่ได้ อยากจะเป็นอะไรก็เป็นนะ เราไปหาหมอ เฮ้ยโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไปดู โรงหมอไปดูอย่างกับโรงละครโรงละครสู้ไม่ได้ <laughs> นะครับ ผมพูดผมยังอายอยู่เลย อายมั่งไม่อายมั่ง สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพองค์นี้หลงมาไงไม่รู้ นะ ก็ดูกันเอานะครับ พิมพ์พระแปลกๆแหวกแนวแหวกตลาดพรสงฆ์ นะมีไม่เหมือนใครหรอกนะ จะบอกให้ องค์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ เกศบัวตูมนะเดี๋ยวว่าปกโพนะขออภัย ไม่มีใบโพสักเม็ดนะ เกศบัวตูม ผ่านไป มีเจดีย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเจดีย์แปลกน้องนี่นะ เนี่ยนะนะพระ ก็มี มากหน้าหลายตา ไม่เหมือนของใครของผม นะครับ มีหูมีตาก็มี นั่นนี่ดูดิ นะสมาธิ ไม่เอา เอานี้ดิอ้าวมีหูมีตา โอ้ถ้าไปอยู่กับ คนมีตังค์นี่เขาคุยน่าดูเลยละองค์นี้โอ้ยเขาได้มาไงวะ พระต้องอย่างนี้ไอ้นี่ต้องอย่างนั้นนะ อยู่กับเราก็ยังว่าแหละ ไอ้เราก็มีตังค์แต่มีน้อยนะ เขามีกันเป็นสิบสิบล้านร้อยล้านพันล้าน เรามีก็สักร้อยเออสักพันหนึ่งสองพันก็โอเคแล้ว เอ้าวันนี้ใครได้องค์นี้ไปถือว่าโชคดี พระเนื้อดำ ผงใบลาน มวลสารของสมเด็จพระจารย์โต สร้างถวายในรัชกาลที่สี่ ตารัชกร เห็นไหมเนี่ย ถวาย สมเด็จโต เนี่ยสร้างเนี่ยถวายสมเด็จโตเอาผ่านไป องค์ดำมันก็มีธรรมดาก็มีแต่ไม่มีตราก็มีเนี่ยองค์นี้ องค์ใบลานเหมือนกัน นะครับเนี่ย เน้น ให้เห็นกันเลยเรา ไม่ต้องปิดบังอำพรางอะไรทั้งนั้น ขอบพระคุณ พระครู หรือว่าหลวงพี่หลวงพี่อะไร หลวงพี่อ้นหลวงพี่ต้นหลวงพี่อ้นนะหลวงตาอ้น มาหาผมวันนั้นโอ้ ได้ไปหลายองค์อยู่นะ ถ้ามีพระที่สวยยุ่งกันนะ ถ้ามาดูนะโอ้โหเห็น พระ ไอ้นี่ของท่านเนี่ยเป็นบุญตา นะอ้นนะ พระอะไรท่านรู้ไหม เป็นบุญตา วัด หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันโอ้โห สวยจริงๆของเขา เผอิญดูไปดูมามาตรงกับของพรสงฆ์พอดี แหม แกงัดเอามาดู สวยจริงๆเลยของน้องนาเขา เอ้านี่พระพิมพ์ แปลกๆนะดูเอานะครับ โยมเหมือนกับของโยมเลย ไม่ของโยมของผมไม่เหมือนกับของท่านหรอก แต่ความเป็นจริงอะ ของท่านเนี่ย สวย แหมใส่ตลับทองดีเลย มาแลกความคิดเห็นกัน ได้เห็นปากน้ำเป็นบุญตา ถามโยมโยมปากน้ำนี่แท้ไหมโยม ก็แท้ที่สวยระดับนี้จะไม่แท้ไง นะนี่พระ แกก็บอกเรานะเราก็ดูมันเป็นบุญตาจริง คงเขาท่านมาหาเราท่านก็มาแลกความคิดเห็น ท่านก็ ไม่มีอะไรนะมานั่งคุยกัน ให้ใส่ศีลให้พรดีนะพระ ขอออกชื่อหน่อยนะวัดประยูรวงศ์ กรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ปทุมธานี ประยูรนะ เออเขาก็ นี่พระสวยๆเหมือนกันมันจะไปเล่นไป ไอ้ผมก็ว่าแหละ ชอบดู บางครั้งแกก็ได้เห็นเป็นบุญตานะ ของหลวงพ่อหลวงตานะอดอ้นนะ อย่างเอาตังมาช่วยทำบุญเลี้ยงหมาอีก ห้าพันบาท ขอบพระคุณมากเลย โยมโยมพระก็ช่วยโยมได้ เขาก็ไม่เรียกร้องอะไรเรานะ ท่านก็เป็นพระ ดีอะช่วยเหลือคนยากจนอะไรท่านก็ เอาวัดระฆังลงมาแล้วสนามใหญ่ องค์นี้ไฟกระพริบเลยจะประคุณเอ้ยนะ เขาก็บอกมาเนี่ยโยมโยมโยม พระช่วยโยมได้ไหมเอาได้ช่วยมันสิ ทำบุญกับผมมาต้องห้าพัน นี่เป็นพระนะเออ แล้วแกก็ไม่เรียกร้องอะไร อันนี้วัดชัยโยไหมลงสนามไปยังวัดชัยโยเมื่อกี้ เอาเนื้อสำริดนะ สวยนะ ลงแล้วลงอีกง่ายเนี่ยเอาผ่านไป กลัวจะซ้ำกัน พระเยอะแยะนะเอานี่นี่เนื้อนี่ดูเนื้อเขาดิ โอ้ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะตึกตัก ก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยพระพรสงฆ์ มีให้ชมกันเอาเนี่ยนะ เอาเนื้ออะไรก็ชมเอานะ ถูกใจก็ทักทายมาศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก บอกพรสงฆ์ไม่ค่อยบอก บอกมันก็แหละ เอฟ ซี ก็จะรู้ ขี้เกียจคอลเซ็นเตอร์มันโทรมา แหมมันปลอมเรา หาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้จะต้องเสียเงินอย่างนั้นอย่างนั้น บอกให้มันมาเอาตังค์ที่บ้านมันไม่มา ทีนี้ก็เลิกกันมั้งละมั้งคอลเซ็นเตอร์ได้ยังไงกับรัฐบาลไล่ขวาดอยู่ อืมเพราะฉะนั้นก็นะระมัดระวัง สูญเสียเงินทองเนี่ยไปขอให้เลขบัตรใครอะไรใครดูนี่มันเนี่ยได้เบอร์เราเนี่ยเราบอกไปเนี่ยมันจดไว้ มันหาว่าเราไปนั่นไอ้นี่นี่เอาเอากับมันดิ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่าอะไรเราก็หรอกนะ แต่เราไม่เคยไปเป็นหนี้ไปเป็นอะไรกับใคร ตังค์จะไม่มีกินอยู่แล้วมันบอกมันมาให้ผมบ้างดิผมว่างั้น มันเลยวางสายเลย <laughs> ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ บอกเอามาให้ผมมั่งใช้บางทีผมก็ไม่ค่อยจะมี ทุกวันเนี่ยมาช่วยผมเลี้ยงหมาบ้างแล้วก็โทรไปจะมาช่วยผมเลี้ยงหมาไง มันบอกหมาอะไรคุณทำผิดงุนผิดอย่างนี้เอาเดี๋ยว เราบอกตังค์ให้ใช้มึงดิ มันก็เลย วางสาย พูดกันแบบชัวร์ๆพูดกันแบบดีๆ มาแล้วพระลงสนามแล้วพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง รักน้ำเกลี้ยงเอาไปแล้วของนี้นะสวย วันนี้ลงพระที่สวยนะ ติดตามด้วยปรกโพใหม่เจ้าพระคุณให้ลงรักปิดทอง ไม่ใช่ลงทองนะก็เรียกว่าลงรักแล้วก็ปิดทอง บางคนก็เรียกพระลงทองไม่ใช่ ลงรักปิดทอง ท่านก็บอกกับผมมาว่าเออหลวงนาโอจะบอกว่าเฮ้ย เจอวัดระฆังวะ ฝากกลุ่มบางลม พอส่งช่วยเช็คหน่อยที่โอ้โหเราก็เช็คดู ของแกสวยมาก แกบอกพูดตรงเนี่ยว่าเราพูดตรงนะจะไปโกหกเอาวิมานอะไรอ่ะ ของเขาสวยก็ว่าสวย ถ้าน้ำปากน้ำให้เราดูโอ้ของเขาสวยเราก็ว่าสวย ไม่โกหกใครหรอก โกหกไม่มีประโยชน์หรอกครับบาปศีลห้า นะ สวยก็ว่าสวย ปากน้ำนะ จะเป็นรุ่นสองนะไม่ใช่รุ่นแรก รุ่นแรกพรสงฆ์ก็มีอยู่องค์เนี้ย เนื้อมันช็อกแหละมันจะหลุดจะลุ่ยนะ ขนาด ลงแลกเกอร์ทาก็ยังจะพังเลยบางที นี่แหละปากน้ำก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ย เอานะ ไม่ได้ลงไลฟ์ให้ชมมาแล้วครับเพราะว่า ไอ้นี้ใครอยากชอบต้องมาดูที่บ้าน แบ่งปันได้นะ สินไหมดีๆก็ได้หมดนะปากน้ำรุ่นแรก นะ หลวงพ่อแก้วรุ่นแรกๆนะ ก็มาดูกันนะไปเห็นของแท้มาก็เราก็เก็บปิดไว้ เออ ของเราก็มี แลกความคิดเห็นไง พระเป็นพระก็ชอบพระบอกส่องพระ ดูพระจิตมันสงบสบายใจก็จะอย่างนั้นนะเนาะ เนี่ย ก็หลวงตา หลวงพ่อสมชายวัดป่าสว่างบุญ โยมได้ดูพระทุกวันเนี่ย จิตใจมันโอ้โหสงบ สุขนะ ถึงจะมรณภาพแล้วก็ องค์นี้แห้งดีนะพระองค์นี้ สวยด้วย ผิวแห้ง อาตมาชอบ ชอบดู เป็นสิริมงคล ถึงจะเสียชีวิตในขณะส่องพระก็ยังยิ่งดีใหญ่มรณภาพท่านว่างั้นนะ เออหลวงพ่อท่านก็พูดมีเหตุผล ก็เลยคุยกับหลวงนาอดหลวงนาอดบอกอย่างนั้นจะเลยโยมก็อย่างนี้จริงๆท่านบอกเสียชีวิตในขณะ มรณภาพในขณะส่องพระนี่แม่ เลิศลาดนภาไหลเลยจิตเราอยู่กับพระ พระนี่ก็คือพระพุทธเจ้าสมเด็จท่านสร้างไว้ มีพระรัตนตรัยอยู่ในนั้นนะเนี่ย ดูให้ดี นะคนดูเห็นจะเห็นเองนะไม่เห็นก็ไม่เห็น บอกก่อนเลยนะ ว่ามีพระรัตนตรัยอยู่ในองค์พระ สามอย่างสี่อย่างนะ อยู่ในนั้น ภัยอันตรายใดๆก็นี่เนี่ยเดี๋ยวดูง่ายๆซะ สามชั้นนี่คืออะไรนะพระรัตนตรัยทั้งนั้นเนี่ยอยู่ในองค์พระทั้งนั้นเนี่ยนะ อาดูดิเกศบัวตูมนี่นี่นี่ลงรักเนี่ย น้ำเกี้ยง พระรัตนตรัย พุทธังรัตนานังธัมมังสังฆังรัตนานัง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไงพระรัตนตรัยเนี่ยสามชั้นเนี่ยเนี่ย เขาละอยู่ในนี้แหละนะ อยู่ในสมเด็จโตท่านสร้างไว้ก็ มีเหตุมีผล พิมพ์ฐานแซมเอาวันนี้เล่นเก่าๆมาให้ชมกัน กึกกัก คนชอบสไตล์พระเก่าต้องแบบนี้นะ พระใหม่ก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่ง อืมไอ้นี่เก่าๆแล้วนะนะ พระรัตนตรัยอยู่ในองค์พระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอยู่ใน สามชั้นนั่นแหละ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็อยู่ในสี่เหลี่ยมนั่นแหละนะครอบแก้วก็อยู่ในหลักธรรมะทั้งนั้นแหละของสมเด็จโตก็สร้างไว้ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เก่าๆทั้งนั้นวันนี้เนี่ย เอาทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร น้ำบ่อน้ำคลองและยังเป็นรองน้ำใจ เป๊ปซี่แฟนต้าสไปซ์ก็ยังแพ้น้ำใจ ที่งดงามของเรา มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้ว นะบุญ และทานก็ทำไว้ติดเนื้อติดตัวไปไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่เรา สร้างสะสมมีแต่ทำไว้จะดีนะ มีมากก็แบ่งปันให้คนที่เขาไม่มีนะ คนไหนเรามีเยอะมากมายก็นะเก็บเอาไว้ เอาไว้ก็ตายไปก็ไปไม่ได้ สู้แบ่งปันให้คนที่เขาไม่มี แถมยังจะช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเป็นการ พุทธเจ้าท่านพูดไว้เลยนะเนี่ย นะคนมีนะ ถึงเราจะมีความรู้มีอะไรก็แบ่งบอกคนที่ไม่รู้นะ คนที่รู้ก็ ต้องฟังนะ ก็ไปบอกนะลูกศิษย์ตถาคตทุกท่าน นะ คนมีก็ดูแลคน ไม่มีบ้างเนี่ยก็จะดี นะช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีจริงๆวันนี้พระอะไรลงมาองค์สุดท้ายเนี่ย โชคดีร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ